กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปรับชม สิบหก ทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับอวกาศที่น่าสนใจที่สุด ทฤษฎีสมคบคิดถือว่าเฟื่องฟูมากๆในยุคที่อินเทอร์เน็ตเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งในหลายทฤษฎีมีความน่าสนใจครับ หลายๆทฤษฎีก็ชวนอ้าปากค้าง บางทฤษฎีก็เลอะเทอะเกินจะบรรยาย แต่วันนี้ไทยบันเทิงจะขอรวบรวมทฤษฎีที่เกี่ยวกับอวกาศ ส่วนจะน่าสนใจอ้าปากค้างหรือเลอะเทอะ ลองไปตัดสินกันเอาเองครับ เรื่องที่หนึ่ง ดาวเทียมอัศวินดำหรือ Black Knight ภาพวัตถุประหลาดสีดำที่ถูกถ่ายได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นี้ ถูกเชื่อว่าเป็นดาวเทียมอัศวินดำที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ต่างดาว โดยมันจะโคจรรอบโลกมานานกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ปีแล้วครับ นักทฤษฎีอ้างว่าดาวเทียมดวงนี้เป็นแหล่งที่มาของสัญญาณต่างดาวที่ถูกพบโดยนิโคลาเทสลาในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนนาซาอ้างว่ามันคือขยะอวกาศชิ้นหนึ่งเท่านั้นครับ ถัดมาข้อที่สอง อะไรบดบังแสงของดาวฤกษ์คิก แปดสี่หกสองแปดห้าสอง นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่ามีอะไรบางอย่างที่ปิดกั้นแสงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากดาวฤกษ์คิก แปดสี่หกสองแปดห้าสอง ที่อยู่ในกลุ่มดาวหงส์ทำให้จู่ๆแสงก็หายไปราวๆ ห้าถึงแปดสิบ วัน แล้วก็กลับมาสว่างใหม่ นักดาราศาสตร์บางคนเชื่อว่าน่าจะมีสิ่งก่อสร้างบางอย่างโคจรอยู่รอบดาวดวงนี้ครับ และดูดเอาแสงจากดาวไปเป็นพลังงาน โดยมันถูกตั้งชื่อว่าไดสันสวอม และทฤษฎีข้อที่สาม สัญญาณวิทยุ เอช เอช จี บี ศูนย์สอง บวกหนึ่งสี่ เอ สัญญาณวิทยุที่ไม่เคยถูกพบมาก่อนนี้ถูกตรวจจับได้โดยโครงการ เอส อี ที ไอ เมื่อปี สองพันสี่ ถึงแม้มันจะไม่ดังเท่ากับสัญญาณว้าวที่ถูกพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แต่มันก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์งุนงงจนทุกวันนี้ โดยมันถูกประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน และถือว่าเป็นสัญญาณลึกลับที่มีโอกาสมาจากสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาจากต่างดาวนั่นเองครับ และถัดมาทฤษฎีข้อที่สี่ โครงการโซล่าวาเดน แฮกเกอร์ชาวอังกฤษได้เจาะเข้าฐานข้อมูลของคอมพิวเตอร์องค์การอวกาศของสหรัฐอเมริกา และพบรายชื่อเจ้าหน้าที่นอกโลก ซึ่งไม่ใช่รายชื่อนักบินอวกาศที่เรารู้จัก อีกทั้งเอกสารยังระบุเรื่องราวเกี่ยวกับการขนส่งยานอวกาศ และอ้างอิงไปถึงโครงการลับที่มีชื่อว่าโซล่าวาเดน ที่ดูเหมือนอเมริกาจะมีการสร้างฐานทัพลับที่ไหนสักแห่งในอวกาศ และไม่รู้ว่ากำลังทำสงครามกับใคร แต่ที่แน่ๆ ถ้าพบว่าแมคคินนอนผิดจริง เขาต้องเผชิญการติดคุกถึง เจ็ดสิบ ปี และทฤษฎีข้อที่ห้า Majestic ทเวล หรือ เอ็ม เจ สิบสอง คือชื่อรหัสลับของคณะกรรมการลับของหน่วยงานวิทยาศาสตร์ทางการทหารและรัฐบาลที่ถูกก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบเจ็ด โดยประธานาธิบดีทรูแมน โดยมีจุดประสงค์เพื่อซ่อมแซมยานอวกาศจากต่างดาวที่ตกลงบนพื้นโลก ซึ่งในบางครั้ง เอฟ บี ไอ ก็จะทำงานร่วมกับ เอ็ม เจ สิบสอง อย่างในโปรเจกต์ Grudge และโปรเจกต์ Blue Book ถัดมาทฤษฎีข้อที่ หก ดาวมรณะ การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของสิ่งมีชีวิตในแต่ละยุคสมัยที่ผ่านมาไม่ใช่เหตุบังเอิญครับ เพราะในทุกๆ ยี่สิบเก้า ล้านปี ดาวแคระน้ำตาลนามว่าเนเมซิส จะโคจรเข้ามาในระบบสุริยะจักรวาล ใกล้กับดวงอาทิตย์เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า ปีแสง ส่งผลให้เกิดพายุดาวหางถล่มระบบสุริยะชั้นใน รวมถึงโลก และเมื่อถึงเวลานั้นอีกครั้ง มนุษยชาติจะถึงจุดจบแน่นอน จนมันได้ฉายาว่าเป็นดาวมรณะนั่นเอง ถัดมาทฤษฎีข้อที่ เจ็ด แสงของสิ่งมีชีวิตต่างดาวบนดาวเซเลส เซเลสเป็นดาวเคราะห์น้อยดวงใหญ่ที่สุด และเป็นดาวเคราะห์แคระดวงเดียวในระบบสุริยะชั้นใน โดยภาพถ่ายที่เห็นแสงสว่างประหลาดนี้ ถูกถ่ายโดยยานดาวของนาซาที่โคจรอยู่รอบเซเลส หลายคนเชื่อว่าแสงประหลาดนี้อาจเป็นฐานทัพของมนุษย์ต่างดาว ในขณะที่นาซายังไม่แน่ใจซะทีเดียว แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นเกลือผสมแร่จำพวกโลหะ สะท้อนกับแสงอาทิตย์ ถัดมาทฤษฎีข้อที่ แปด ยานทดสอบ เอ็กซ์ สามสิบเจ็ด บี เครื่องบินรุ่นทดลองที่ใช้เวลา หกร้อย วันโคจรรอบโลกอย่างเงียบๆ และนาซาก็ไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไม บางคนเชื่อว่ามันถูกออกแบบมาอย่างลับๆ ในช่วงสงครามเย็น เพื่อใช้ยิงนิวเคลียร์ อีกทฤษฎีหนึ่งเชื่อว่ามันถูกส่งไปทดสอบการขับเคลื่อนเทคโนโลยีขั้นสูง ที่ดัดแปลงมาจากยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว ถัดมาข้อที่ เก้า ครับ การลงจอดบนดวงจันทร์ นี่คือทฤษฎีที่เกี่ยวกับอวกาศที่มีคนพูดถึงมากที่สุดครับ โดยนักทฤษฎีเชื่อว่าการลงจอดของยานอพอลโลบนดวงจันทร์เป็นเรื่องหลอกลวง และถูกจัดฉากโดยนาซาเพื่อหวังผลทางการแข่งขันด้านโครงการอวกาศกับรัสเซียในช่วงสงครามเย็น ถัดมาทฤษฎีข้อที่ สิบ เหตุการณ์ ยู เอฟ โอ ในเมืองออโรรา ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้เกิดเหตุ ยู เอฟ โอ ลำหนึ่ง ตกในเมืองออโรรา รัฐเท็กซัส หนังสือพิมพ์รายงานว่าพบนักบินในยานลำนั้นเพียงคนเดียว และศพของเขายังไม่ได้รับความเสียหายใดๆ จนเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่คนที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ จนกระทั่งในปี สองพันแปด มีคนพบหลุมศพในบริเวณดังกล่าว แต่สภาพไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นศพของอะไรกันแน่ ถัดมาที่ทฤษฎีข้อที่ สิบเอ็ด ครับ ภารกิจโรเซตตา ในปี สองพันสิบสี่ ยานโรเซตตาได้ไปถึงดาวหาง หกเจ็ด พี โดยใช้เวลาเดินทางนานกว่า สิบ ปี แต่นักทฤษฎีกลับเชื่อว่าจริงๆแล้ว หกเจ็ด พี ไม่ใช่ดาวหางแต่อย่างใด แต่มันคือยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาว โดยทางนาซาสามารถจับสัญญาณลึกลับที่มาจากดาวหางดวงนี้ได้ และการส่งโรเซตตาไปครั้งนี้ กลับไปเจอเป็นสิ่งก่อสร้างจากต่างดาวแทน จึงอ้างว่ายานโรเซตตาได้พุ่งชนดาวหางไปเรียบร้อย และทฤษฎีข้อที่ สิบสอง จานบินถูกพบผ่านการถ่ายทอดสด ในปัจจุบันนี้เราสามารถชมการถ่ายทอดสดบนสถานีอวกาศ ไอ เอส เอส ได้ แต่คนตาดีก็สังเกตเห็นว่ามักจะมีวัตถุประหลาดที่ดูไม่เหมือนอากาศยานใดๆบนโลกนี้ บินผ่านกล้องไปบ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นวัตถุแปลกๆสีเทา จานบินที่บินกันเป็นรูปแบบถึงหกลำ รวมไปถึงจานบินขนาดใหญ่ที่ถูกเชื่อว่าเป็นยานแม่อีกด้วยครับ ถัดมาข้อที่ สิบสาม นักบินอวกาศโบราณ นักทฤษฎีหลายคนเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวได้นำวิทยาการก้าวหน้ามามอบให้กับมนุษย์ตั้งแต่มนุษย์ถือกำเนิดขึ้นแรกๆ โดยเราจะเห็นได้จากภาพแกะสลักหินบางภาพที่มีอายุกว่า สองแสน ปีที่ถูกพบในอิตาลี มีลักษณะคล้ายนักบินอวกาศในปัจจุบันนี้ นี่ยังไม่รวมงานศิลปะของชาวอียิปต์โบราณและเมโสโปเตเมีย ที่แสดงให้เห็นถึงภาพยานอวกาศและเทคโนโลยีขั้นสูง ถัดมาทฤษฎีข้อที่ สิบสี่ การประเมินสถานการณ์ การประเมินสถานการณ์คือชื่อของเอกสารลับที่ถูกพิมพ์โดยกัปตันกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด โดยพูดถึงการเผชิญหน้ากับจานบินจากต่างดาวที่สามารถหายไปได้ในพริบตา โดยเขาได้ระบุว่าวัตถุเหล่านี้เกิดจากเทคโนโลยีที่ไม่รู้จักหรือไม่สามารถระบุได้ เป็นไปได้ว่ามันอาจจะมาจากนอกโลก ถัดมาทฤษฎีข้อที่ สิบห้า ที อาร์ ทรี Black Manta เป็นคำถามที่หลายๆคนสงสัยว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังปิดบังเรื่องการเก็บยานมนุษย์ต่างดาวเอาไว้หรือไม่ นักทฤษฎีเชื่อว่ารัฐบาลสหรัฐได้ทำการใช้วิศวกรมือดีจำนวนมากเพื่อทำการศึกษาจานบินเหล่านั้นและสร้างจานบินขึ้นมาเป็นของตัวเองในโครงการที่เรียกว่า ที อาร์ ทรี Black Manta หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อจานบินสามเหลี่ยมสีดำ และทฤษฎีข้อสุดท้ายข้อที่ สิบหก นักบินอวกาศที่หายไป ทฤษฎีที่ชื่อ Lost หรือ Phantom กล่าวว่ายูริกาการินไม่ใช่มนุษย์คนแรกที่ขึ้นไปสู่อวกาศ แต่แค่เป็นคนแรกที่อยู่รอดและกลับมาได้ทั้งที่ยังเป็นๆ แตกต่างจากนักบินอวกาศรุ่นพี่ของเขาที่ไม่เคยรอดชีวิตกลับมา และไม่มีใครที่ได้ยินเสียงกรีดร้องของพวกเขาในอวกาศแน่นอน ทฤษฎีนี้ฟังดูน่าเชื่อถือเพราะจริงหรือที่การส่งมนุษย์ขึ้นไปบนอวกาศครั้งแรกของรัสเซียจะไม่มีข้อผิดพลาดใดๆเลย นี่คือเรื่องราว สิบหก ทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับอวกาศที่น่าสนใจที่สุดครับ ขอบคุณเรื่องราวดีๆแบบนี้จากเว็บไซต์เพชรมายา ดอท คอม ครับ